สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องสาวเมืองสิงห์นะคะ วันนี้เรามานำเสนอ ผัดพริกแกงนะคะ กุ้งฝอย ใส่ผักบุ้งเนาะ นี่นะคะ ผัดพริกพอหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งฝอยลงไป กุ้งฝอยก็ไม่ได้ไปเอามาจากไหนแล้วกุ้งฝอยที่เราดักได้นั่นแหละจ้ะ ธรรมชาติบ้านเราหากินเองง่ายเนาะ กุ้งจะสุกง่ายอยู่หรอก แต่ผักบุ้งจะสุกยากกว่า เนาะเราใส่ไปพร้อมกันเลย ทำง่ายๆนะคะ ผักบุ้งเราก็เก็บมาจาก ที่บ้านเรา อยู่บ้านเราหากินง่าย มีอะไรก็กินไป เป็นเมนูง่ายๆนะคะเนี่ย ผัดพริกแกงผักบุ้ง ใส่กุ้งฝอย เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป ใครชอบหวานก็เติมหวานนะคะ แต่สาวเมืองสิงห์ไม่ชอบหวานก็ เติมนิดนึง เติมนิดหน่อยนะ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่ ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ผัด คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ง่ายๆนะคะ เมนูแบบนี้ง่ายๆ หลายท่านชอบเพราะว่ามันทำง่าย ยิ่งอยู่บ้านนอกเราเนี่ย มีกุ้งมีผักบุ้งมีอะไรก็แล้วแต่เนาะเอามาทำง่ายๆ แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดฉีกฝอยนะ ใส่ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอม ถ้าคนไหนไม่มีกุ้งก็เป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้นะคะ ผัดใส่ผักบุ้งอย่างนี้ แต่บ้านสาวเมืองสิงห์ชอบใส่ กุ้งฝอยเพราะบ้านเราหากุ้งง่าย แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้ว กุ้งฝอย ง่ายๆนะคะ เมนูนี้ง่ายๆตะหลิวหาไม่เจอต้องเล่นทัพพี ตะหลิว ล้างตะหลิวไว้ข้างนอกแล้วก็ไม่เก็บเข้ามานะคะ เวลามาผัดหาไม่เจอทีนี้ <laughs> ก็ได้เป็นเคาะทัพพีนะไม่ได้เคาะตะหลิวแล้ววันนี้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้า ใครหิว หรือใครยังไม่ได้ทานอะไรก็ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานพร้อมกันเลยนะคะ บ้านสาวเมืองสิงห์ทำเมนูง่ายๆนะคะ